เหรอชื่นใจเลยเหรอคะ เออ
คุย
วันนี้ชื่นใจเลยเหรอคะ
โอ้โหคุยใหญ่เลย
ฮะ มิเกลชื่นใจเลยเหรอลูก วันนี้ไปถวายลำชื่นใจเลยเหรอคะ มิเกลอะ เหรอ เออชื่นใจมากเลย เหรอไปถวายข้าวสารหลายกระสอบ เหรอคะ ใช่ไหมคะ
อันนี้ก็อยากคุยด้วย
เออ อ้าวเสียมังกรก็ไปมาไม่ใช่เหรอคะ ฮะ ไปมาไหมคะ เสียมังกร เสียมังกรถอดเสื้อเลยเสียใหญ่
ว่าไงลูก อะไรคะ อารมณ์ดีจัง
อืม
ชื่นใจ วันนี้ได้ไปไหว้พระมาชื่นใจเหรอคะ ไปดูลำมา ไม่เกี่ยวชื่นใจเหรอคะ เหรอ
อืม
เออขอบคุณ เออขอบคุณ FC ค่ะ
อืม
หัวเราะชอบใจฮ่าฮ่าฮ่า
ขอบคุณ FC ค่ะ ขอบคุณ FC นะคะ ขอบคุณค่ะ FC ฝากหอมมาด้วยนะ FC ฝากหอมมาด้วยหอมได้ไหมคะ หอมได้ไหมคะ หอมไม่เกลได้ไหมคะ FC ฝากหอมมา ได้ไหม ได้เหรอคะได้ FC ฝากหอมมา FC ฝากหอมมาค่ะ ได้นะ
<laughs>
จริงๆเดียว
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอก
ใครเปลี่ยนไป แม่อ๊อฟเปลี่ยนไป
อ๋อจะยกเสาเอกวันที่16
นี่ไง
ตรงนี้นะคะ
แตง
โอ้
เสือถอยเสือ
อ้าว
<laughs> เสือวิ่งตัดหน้า
วิ่งตามเหรอเสือ
ค่ะเขาเคยได้กิน
อ๋อ
เขาเคยได้กินอาหาร ตำส้มตำกัน <laughs> หอประชุมหมู่บ้าน
อ๋อหอประชุมหมู่บ้าน
ที่มาเล่นกับเด็กๆ
ค่ะ
ยังไงข้างรั้วที่ในคลิปที่พี่มาเทให้
อ๋อ
ข้างรั้ววัดเนี่ย <laughs> เนี่ย ขวามือยาวตลอดแนวเนี่ยไปเนี่ย
ค่ะ
ในเส้นขาวอ่ะที่มาเทถวายให้ ตลอดแนว
โอ้วัด
ค่ะเนี่ยที่เทให้หมดเลย
โอ้พี่นกน้อยมาเทให้นะคะเนี่ย
ให้ตลอดแนว
เทให้ตลอดแนว โอ้วัดสวย
วัดประจำหมู่แปดอ้าวมาล่าไม่ขาย
อันนี้เหรอคะร้านมาล่า
มาล่า ใช่ไม่ขายเลยเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวเราก็ซื้อเอา
ร้านมาล่าไม่ขาย
โอ้
วันหยุด
วันหยุดวันวาเลนไท
อ๋อ
น์
4 กุมภาวันวาเลนไทน์ เราก็ไปซื้อกับข้าวซื้ออะไรในเซเว่นแล้วก็ให้เขาเวฟให้ เอาตำอะไรคะ ตำไทย ไทยสองปูปลาร้าสอง ว่ามีอะไรบ้างคะ น้ำตก เอาลาบ อะไรบ้างคะ ลาบหมู ลาบหมูค่ะ มีคอหมูย่างอันนี้ข้าวเกาะข้าวกล้วยเหรอ
อันนี้ อันนี้น้ำ
โอ้
มีน้ำเปล่า10 บาทเป๊ปซี่
อ๋อเขาขายแบบนี้
อ๋อค่ะ แต่เวลาคนมาร้อนนั่งรอบางทีไม่อยากเอาน้ำแบบนี้ก็
นะคะโอ้โหวันนี้ตำไทยใช่ไหมคะ
ค่ะอันนั้นตำไทยมีตำปูปลาร้า
ตำปูปลาร้าตำไทย มีลาบหมูด้วยนะคะ อาหารมื้อเย็นนะคะ พี่นกน้อยไปซื้อข้าวเหนียวละ หอมมากเลยเนาะ ได้กลิ่นก็หอมอิ่มแล้ว <laughs> โอ้พี่น้องน้อยจัดให้เป็นพวง นี่นะคะ ส้มตำ ข้าวกล่องด้วยแล้วก็มี
หมูน้ำตก
โอ้โหหมูน้ำตก ส้มตำไทยตำปูปลาร้า
เราไม่ได้แคบหมู
โอ้โหเหมา
อะไรคะ
ทั้งร้านแล้ว
เอา5 ชิ้น เป็นขวัญถุง
นี่นะคะ อาหารมาแล้วค่ะ แบบบ้านๆนะคะ วันนี้มีลาบ มีส้มตำ พ่อเอานี่ไปไว้ให้หน่อย
อย่างนั้นเลย เหน่งจากอะไรเนี่ยดูอาหารบนโต๊ะก่อนเนี่ยค่ะ
แล้วไปซื้อไหนมาพี่น้องน้อย
หน้าถนนใหญ่ตรงต้นฉำฉาคนละฝั่งกับต้นฉำฉาต้องเข้าห้วยอะค่ะอาจารย์
อ๋อเขาขายแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
ค่ะเหมือนเขาเพิ่งมาเปิดอะ
เห็นขนมจีนน้ำเงี้ยวอะไรมาเปิดตรงนี้แป๊บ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 
เขาไม่รู้จัก เขาไม่รู้จักพวกเราเลยก็แสดงว่าโอ้นี่ใหม่มาใหม่
ใช่ ไอ้ขนมจีนน้ำเงี้ยวอะไรมาเปิดหายไปเจ้าน่ะ
ก็ถามว่า ค่ะ
สงสัยขายไม่ดีมั้งเนาะ
ค่ะมันเป็นอาหารฟุ่มเฟือยอะค่ะอาจารย์มันไม่ใช่อาหารหลัก
ใช่ ข้าวเหนียวหมูปิ้งเนี่ยอาหารหลักเนาะ
เห็นเห็นพี่นั่นเขาก็ขายไม่ใช่เหรอพี่อะไรนะที่เสียงดังๆเลย
ไอ้ยาย เย็น
เห็น
ยายเย็น
เสียงดังคุยเสียงดัง
ชื่อ เขาไปขายเดี๋ยวนี้เขาย้ายไปตรงโน้นแล้วค่ะเขาย้ายไปไอ้โรงแรมหน้าโรงแรม ไอ้โนเวล่า เพราะว่าตรงโน้นเขามีคนขายประจำแล้วอะ
อ๋อ
หน้าโรงแรมโนเวล่า
ไม่ตรงที่แกขายเดิมเห็นมีร้านบอกอยู่
ไอ้ร้าน หมูปิ้งมาแต่เขาขายประจำไงเขาคงเช่าร้านอ่ะ
น้องลีน้องบี
เอาไว้ให้เขาอย่างละชุดใช่ไหม
ส้มตำ
ใช่ค่ะ
ส้มตำ
เดี๋ยวเอาไว้ให้แม่บ้านด้วย
ส้มตำไม่เหมือนกัน
มีข้าวใช่ไหมสองกล่องเมื่อกี้เดี๋ยวเอาเพิ่ม
อ๋อ
เราเอาส้มตำมาอย่างละสอง
มันมีตำไทย
จานมาทานด้วยกันด้วยนะคะแม่มาเพราะว่าเอา
เอาเลย ตามสบายเลยค่ะ
มาเผื่อด้วยเลยแหละ
ตามสบายเลยแล้วก็น้องเมย์ไม่ออกมาเหรอ
เยอะมากครับผม
อาหารนี้อาหารหลัก
ส้มตำ
ค่ะ มีปูไทยปูปลาร้า
ตรงไอ้อันเนี้ยของไอ้นิตยานี่เขาก็ทำอร่อยนะ
ค่ะ
ตำอร่อย
แต่ก็เคยเวลานกไปนกก็จะชิมเอง ขอชิมเพราะว่ากิน
แต่ว่าใส่พริกเม็ดเดียว แทบจะไม่ใส่ด้วยซ้ำ
ตรงร้านเสริมสวย ที่เราไปทำผมกันที่ว่านั่นน่ะแล้วก็มีร้านส้มตำตรงนั้นน่ะ เขาตำไม่ใส่ กระเทียมไม่อะไรไม่รู้ เราบอกว่าใส่กระเทียมเขาบอกสูตรหนูไม่ใส่เขาไม่ใส่ให้เรา
มาสอง
เหรอแต่ไม่ใช่ร้านนี้ถัดมานะ
ค่ะถัดที่จะไปวัดมะขามเตี้ยแล้วอยู่ซ้ายมือก่อนจะถึงโค้งอะที่อยู่ใกล้ๆร้านน้องทำผมที่เราไปทำกัน
อ่า
นกไปสั่งส้มตำ
แต่มันไม่ต้องใส่
โอ้โหน่าทานมากเลยค่ะ
เอาเลยตามสบายเลยคุณน้อย
ท่านด็อกเตอร์คะ
ด็อกเตอร์
ไม่น้ำลายหกกลิ่นมั่งเหรอคะ เดียวทำมันเดียว